ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอ่อ วีนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ park นะสำหรับที่เอาน้องหมามาเดินเล่นนะคะ
Hier
อือฮึ
gehen ganz viele Wiener, die was Wohnungen haben wie wir,
Ja
fahren hier raus. Das ist wie kleiner Urlaub.
Ja อือฮึ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเอ่อ summer นะ เพื่อนๆก็คนที่เขามีหมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เนาะเขาไม่มีสวนวันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์วันหยุดอย่างเงี้ยเขาก็จะพาน้องหมานะมาเดินออกกำลังกายนะคะ ดูดูโทนี่ เนี่ยค่ะ Nimmst du เอ่อ Sachen mit oder nicht?
Nein, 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 nein.
ไหน
Aber gibt es da auch noch irgendwie?
โอเค
Das war noch super.
อือฮึ
Ja, da hinten am Platz.
ตรงนี้นะเพื่อนๆก็ ไม่ได้มีแต่หมา เอ่อ แล้วก็คนนะที่ว่ามาเดินนะ ก็จะมีพวกที่เขามาวิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็ ทำสวนไว้เนาะ ให้สำหรับคนมาพักผ่อนนี่แหละเพื่อนๆ ก็จะมีคนเยอะเลยนะคะ ไม่ได้มีแต่ เราสองคน ถีบจักรยานก็ได้ เดินก็ได้นะเพื่อนๆ มอเทอร์ลาด ประสิทธิ์ อะไรนะ
Fahrradstrecke, Motocross, Mountainbike
อืม mountain bike อ่าฮะ
heißt's.
อืมไปะปัว ตรงนี้ก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะเพื่อนๆ มีร้านอาหารด้วยนะ เดี๋ยวพอเราพาน้องหมาไปเดิน สักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหาร ตรง ข้างหน้านะ <laughs> อันนี้คืออะไรคะ โถนี่ อโส เฮ้ <laughs>
Sitzt du nicht? Sitzt.
เกี่ยมะ เวลาหมา
Gehst.
เจอกันหลายๆตัว จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ดูดู
Ja, komm, komm, komm. Nicht füttern.
เดี๋ยว
Kommen da Leute mit Brot und so was.
อ่าฮะ
Komm.
Is Natur เหรอ
Das Natur.
เอ่อ Ente
Ja, ja, ja.
อาโซ เป็ดจากธรรมชาติ เอ้า เอ่อ เวนคาน wo is the wohnen
Ja, auch hier.
อาโซ <laughs> บีก็เลยถามเอา แล้วก็ถ้าเกิดเวลาหิมะตกมันหน้าหนาวแล้วมันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่แถวนี้แหละ แต่ว่ามันคงจะมีที่ของมันเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่า เออ <laughs> หน้าร้อน บีเจอกระเทียมป่าด้วยนะ <laughs> แต่ว่าไม่กล้ากินนะคะ <laughs> ฟีนดุ้งไง
Ach so, ja, ja. Bisschen weiter wegnehmen.
<laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้มันออกดอกบานหมดแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าตรงนี้เนาะ ปกติแล้วถ้าเกิดแบบว่าเป็นวันหยุดวันอะไรเขาก็จะพาหมามาเดินมาขี้มาเยี่ยวแถวนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าหมาขี้เราก็ต้องเก็บนะคะ เขาก็จะมีถุง เราก็ต้องเก็บขี้หมาเอาไปทิ้ง <laughs> บีบอกกับแฟนบีว่าบีไม่กล้ากินกระเทียมป่า เพราะว่า ปุ๋ยจากหุ่นนะ จากหมานะ <laughs> นี่เพื่อนๆเขาก็จะมี ที่นั่ง ถ้าเดินเหนื่อยแล้วก็มานั่งเล่นนั่งพักผ่อน ได้ เหนื่อย
Ja, vier Kilometer, dann sind wir dort.
Also สี่กิโลเมตรเพื่อนๆโอ้เหนื่อย
Und dann zurück. Ein großes Sessel.
อือฮึ นี่นะเพื่อนๆ เขาก็จะมีถุงพลาสติก
Normalerweise sind da immer
อืม
zweihundert Hunde gewesen, und das ist gar nicht mehr da.
<laughs>
Warte, komm her, Toni. Komm.
เราก็จะมีถุงพลาสติกนะ ให้ เก็บขี้หมา
Komm, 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 komm.
นะเพื่อนๆ
No?
เฮ้ย
No.
ฮัลโหล อืม เฮ้ย กูด
Ja, angenehm.
โอ้ย โอ้ย ลม ลมเย็นมากเลย ตอนนี้ก็พากันเดินหนึ่งรอบแล้วนะ ก็ หมานะ ไม่เหนื่อยหรอกแต่คนนี่แหละเพื่อนๆ
Ja.
<laughs> เหนื่อยมาก
Toni.
<laughs>
Komm, komm.
ข้างหน้านู้นก็จะเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพากันแวะกินอาหาร เดี๋ยว <laughs>
Ich weiß nicht, ob da gut Essen ist, aber schauen wir.
โย ร้านอาหารคนเต็มนะเพื่อนๆไม่ว่าง เราก็เลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปกินร้านอาหาร ร้านอื่นนะคะ ก็เข้าใจได้เนาะเพราะว่าคนมันมาเยอะมากๆใช่ไหม แล้วก็เออร้านอาหารเขาเล็กนิดเดียวเองนะ ก็จะมีที่นั่งไม่ไม่กี่ที่
Da ist so
<laughs> นางเปิดกระจกไว้หมดเลย ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวกำลังจะพาทุกคนไปร้านอาหารตรงข้างหน้านี้นะ มันเป็น Imbiss นะคะ เป็นร้านอาหารเล็กๆ แฟนบอกว่าไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม แต่ว่าเห็นแบบคนไม่เยอะดีไง ปะ
Guten Tag.
เก็มา <laughs> เอาพัก oder
Ja?
Für Hunde oder
Ja, ja, ist derselbe Platz. Das ist noch immer alles nur
อ่าฮะ อะโสโอ เค
weiter weg schon. Das ist ganz, ganz groß.
อ่าฮะ อือฮึตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันนะที่เขาให้ เอ่อ น้องหมามาเดินเล่นนะเพื่อนๆ เป็น park เดียวกันนั่นแหละ เพราะว่ามันใหญ่ใช่ไหม มันก็แต่ว่ามันอยู่แค่อีกคนละฝั่ง โอเค good Give out W C fünfzig Cent oder was?
Wahrscheinlich.
<laughs> ก็โอเคนะ ก็สวยดี
Ah, Fleischlappchen mit Kartoffelsalat.
อะไร ลิ้ นคโนเดิ
Linsen mit Knödeln, neun Euro dreißig.
นเดี๋ยว
Aha. Was magst denn du?
นี่ มีดนตรีด้วยนะเพื่อนๆ <laughs> โทนี่เอาส์ <laughs> ขอบคุณค่ะ
Bitte schön, mein Schatz.
อือหือ อืม
Bitte schön.
โปรส
Wo ist mein Schatz?
อุ้ยโทนี่ ตกใจหมด
Oh, ein Fleischlappchen.
อ่า อ่าเซอร์
Aber das Salat schaut sehr gut aus.
หยอ
Ist sehr schön mit der roten Zwiebel, das ist perfekt.
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ
Und das sind Linsen.
อือ ฮึ
Jetzt siehst du das endlich einmal.
โอเค มาใส่ค่ะ
Mahlzeit, mein Schatz.
อือฮึ
Mit Knödel.
อืม อร่อย อือฮึ Good อูมามิ
Ja.
อืม
Fast Mami.
หมดแล้วค่ะ กำลังนั่งคุยกับแฟนนะว่าที่หมดอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาทำอร่อย เขาให้น้อย
<coughs> Ja.
เหมือนฝนจะตกเลยที่หลัก
Wird bald regnen, ne?
อืม มีดนตรีด้วยนะเพื่อนๆ มีคนเขามาเล่นดนตรี ดีดกีตาร์เล่นดนตรีด้วย
Ah ja.
เดี๋ยวโอเค
Ja.
ไปอิ่มแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
Was, bist du voll, oder was?
เดี๋ยว
Ich fühle mich aber nicht. Nicht sehr langsam.